เอเชียคอนเน็ควันนี้นะครับพาไปดูมาตรการคุมเข้มการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะของจีนครับใครจะไปเที่ยวจีนจะไปสูบบุหรี่สุ่มสี่สุ่มห้าตามที่สาธารณะหมดตัวได้เลยนะครับโทษปรับสูงมากครับติดตามได้จากคุณนิลยาตรีวรวัฒน์ครับ
ค่ะ
Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง สองร้อยสิบสาม วันสู่ เอ อี ซี เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกเมื่อวานนี้ ซี ซี ที วี รายงานว่าจีนต้องการลดจำนวนวัยรุ่นสูบบุหรี่ค่ะ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยการห้ามสูบบุหรี่ในกรุงปักกิ่ง ทั้งในร้านอาหาร รถสาธารณะ หรือสถานที่ทำงานนะคะ หากฝ่าฝืนจะถูกปรับ หนึ่งพัน บาท ถ้าฝ่าฝืน สาม ครั้งจะถูกขึ้นชื่อบนเว็บไซต์ของรัฐบาล ส่วนภาคธุรกิจที่อนุญาตให้สูบบุหรี่ในพื้นที่จะถูกปรับถึง ห้าหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งภาคธุรกิจยังไม่เห็นด้วยกับกฎเหล็กนี้นะคะ เพราะอาจส่งผลกระทบให้ลูกค้าน้อยลงค่ะ ที่กัมพูชาค่ะกำลังหาแนวทางแก้ปัญหาบ้านแพลอยน้ำจำนวนหลายพันครอบครัวในแม่น้ำโขงที่กรุงพนมเปญนะคะ ทีวีห้ารายงานว่าผู้อาศัยบนบ้านแพเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาเชื้อสายเวียดนามค่ะ มักจะย้ายถิ่นฐานไปมาตามระดับน้ำเวลาน้ำขึ้นน้ำลง และมักทิ้งขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ รวมถึงการเพาะเลี้ยงปลาในกระชังที่ไม่ถูกต้องนะคะ ส่งผลกระทบต่อทัศนียภาพและแหล่งท่องเที่ยวแม่น้ำโขง และสิ่งที่กัมพูชากังวลมากที่สุดขณะนี้ก็คือผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมค่ะ สินค้าเวียดนามกำลังโกอินเตอร์นะคะ วี ที วี รายงานว่าธุรกิจค้าปลีกหลายแห่งในเกาหลีใต้และจีน เช่น ลอตเต้มาร์ท เมโทร และบิ๊กซี เริ่มนำผลิตภัณฑ์จากเวียดนามเข้ามาขายแล้ว โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและสินค้าสำเร็จรูป สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับเวียดนาม โดยเฉพาะภาคการเกษตรค่ะ และยังส่งเสริมการส่งออกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมของเวียดนามยังต้องพัฒนาแผนการตลาดอีกมาก เพราะสินค้ายังไม่ค่อยเป็นที่จดจำของลูกค้าค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับโครงการนำร่องการศึกษาแบบใหม่ของเกาหลีใต้ค่ะ อารีรังทีวีรายงานว่ารัฐบาลพยายามสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนหนักเกินความจำเป็นนะคะ โดยนักเรียนสามารถเว้นว่างจากการเรียนในตำราเป็นเวลาหนึ่งปี เพื่อทดลองงานในสายอาชีพนั้นๆ ซึ่งออกแบบมาให้ช่วยค้นหาตัวเองและวางแผนอาชีพในอนาคตนี่เป็นโครงการของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มีนักเรียนเข้าร่วมขณะนี้ สี่สิบ คน และคาดว่าจะนำไปใช้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในช่วงปีการศึกษาหน้าด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นิลยาลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ใจ เอเชีย
พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าเจาะกีฬาเที่ยงวันค่ะ ดูความพร้อม